สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายราคาแค่ สามสิบ บาท สามสิบห้า บาทนะครับก็ได้เยอะนะครับไม่ใช่ได้น้อย อันนี้ขายมาหลายปีมากแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ อยู่ในหมู่บ้านเด่นชัยเฟสสอง ถนนคลองอาเซียคลองกันยาครับ ถ้าใครผ่านมาหมู่บ้านเด่นชัยเฟสสองก็ ลองแวะมา ก็จะ เจอกับร้านนี้ขายอยู่ช่วงนี้อยู่ตรงนี้ประมาณเอ่อเก้านาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกานะครับจากนั้นก็จะย้ายย้ายไปขายที่โรงงานต่อ นี่ก็จะเป็นข้อมูลหนึ่งที่ เอ่อ มองได้หลายแง่หลายมุมของแม่ค้าเอ่อที่ขึ้นราคาแพงมากๆห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแม่ค้าคนนี้เขาอาจจะมีไม่ค่อยมีรายจ่ายอะไรเขาก็ขายพออยู่ได้แล้วก็อยู่ได้มาหลายเป็นสิบปี <laughs> เอ่ออันนี้ก็เป็นเอ่อ เขาเรียก การตลาดของแม่ค้า แล้วแต่ใครจะใช้การตลาดแบบไหน แต่อย่างนี้ดีก็คือมีความมั่นคงสูงมากก็ สามารถที่จะ มา กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้ทุก เอ่อเขาเรียกว่าทุกอะไรทุก สถานะนะครับทุกสถานะไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็สามารถกินได้เพราะในราคาที่สามสิบบาท ได้อิ่มหนึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือคนที่เงินน้อยไปด้วย